สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้ ข่าวนี้ก็มีด้วย เอ้าที่นี่ก็มีอีกโอ้โห สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับบีกมลาสค่ะ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองทั้งวี่ทั้งวันนี่กี่โมงแล้วเหรอคะเนี่ยไม่รู้เดือนรู้ตะวันกันเลยอะค่ะงานบ้านงานเรือนก็หุยเอาไว้ค่อยทำกันแล้วกันติดหนึบเช็คข่าวสารทั้งวันเลยนะคะโอ้ยแต่ก็ต้องรู้บ้างอะเนาะอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยในวันพรุ่งนี้แต่ละพื้นที่ยังหนาวยังเย็นอยู่หรือเปล่านะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือที่ในวันพรุ่งนี้ตื่นเช้ามายังมีอากาศเย็นค่ะแล้วก็มีหมอกด้วยอุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศายอดดอยหนาวสุด 8 องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าเย็นสุด 18 องศายอดภูอากาศหนาวสุด 11 องศาค่ะภาคกลางตื่นมาเจออากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าเย็นสุด 19-24 องศาทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้เช้าๆอากาศเย็นยังคงมีฝนตกประมาณ 10% ของพื้นที่ตกได้แถวแถวชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงากระบี่และตรังทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาสูงสุด 35-36 องศาค่ะ เอาจริงๆนะตั้งแต่เลือกตั้งผ่านมาเนี่ยหลับยังไม่ได้เต็มตาเลยค่ะมันมีเรื่องมีราวให้ได้ติดตามตรงการนับคะแนนเอ่ยอะไรเอ่ยความโปร่งใสไม่โปร่งใสโอ้ยและเชื่อว่าอาทิตย์นี้ยังต้องตามกันอีกยาวๆแต่คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะเครียดเกินถ้าติดตามข่าวสารมากเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอบอกคุณผู้ชมแล้ววันนี้พี่ก็จะนอนเร็วเหมือนกันค่ะตาเป็นหมีแพนด้าแล้วเนี่ยลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยนอนเลยก็แล้วกันผ้าค่อยพับพรุ่งนี้เนอะไม่ไหวแล้ว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ